คิดอีกแล้ว <laughs> คิด เราจะไม่คิดแต่ไม่ถึงแล้ว เพราะมันไม่เคยถึงสักที นี่รอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ อุ๊ย เห็นคนด้วย
はい。ミリさん、こんばんは。おー。はー。何してるよ。大好きでーす。 <laughs> おー、楽しみ。何か食べたい？อ้าวทำไมปากไม่ขยับอ่ะแอะแอะแอะ
แปลว่าใจไว้
ยุค่ะ
แปลหัวใจเอาไว้ อ๋อ ไม่รู้ว่า
เส้นผมมันปลิวสวัย เปลือกตาสะท้อนแสงไฟ เธอทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงไหลในเธอ ว้าวฉันไม่มีเสียงว่ะ อะไรอ่ะ
ทำอะไรอะหนู
เดี๋ยวไม่มีแรงเต้นนะคะคุณเพ่ ค่ะ All my love is gone. Oh, all my love is gone, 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 gone.
ไปวัดเหรอ เธอหลอกให้ฉันแต่งตัวเบ็ดเฉียดแล้วเธอจะไปวัดอีกเหรอ
ฉันมีเสื้อโคม
สัตว์ป่าที่ดุร้ายมากๆจริง
ใครเหรอคะ
ๆ นี่ครับคนนี้ครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้เขามีชื่อว่าแมวป่าดำนะฮะนี่ครับ
เขากำลังหมอบอยู่นะครับ
เขานั่งหมอบอยู่แล้วครับ
เขากำลังจะหาเหยื่อ
สีเทานะมีเขาสั้นๆนะครับอาศัยตามภูเขาสูงหน้าผาสูง หนึ่งพัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเลขึ้นไปเพราะกระจายกระจายกันอยู่อันนี้เป็นเนื้อทรายนะจากอินเดียนะครับผมแล้วก็อ่าตัว
รอครับผม ว้าว Amazing ตัวแรกก็ซึ้งกินใจแล้วนะครับ
แต่ใจไม่ลงและคงไม่ทำ ถ้าเธอไม่ไป ฉันก็ไม่ไปหัว
ใจก็วางอยู่ที่เธอ ก็ไม่แพ้กัน ที่เดิมแต่ใจไม่ลงและคงไม่ยอม ไม่ต้องให้ฉันยอมด้วยละ ที่เขาจะบอกฉันก็จะบอกรักเธอ ที่จะหัวใจ มันไม่มีทางลืมใครสักคนจะหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลืมใครสักคนจะยังเก็บไว้ในหัวใจ ร้องไม่เป็น พยายามเท่าไรแต่สุดท้าย ไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
วันนี้แม่ค้าทำอะไรจ๊ะ
ไม่ขายแล้ว
ชื่อ สองสาม นี่โมบายเด็กสองขวบ นี่
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมาไม่พูดจาไม่ทักไม่ทายไม่รู้ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน จะผิวปากจะทำเพลงก็ไม่หายเงาปากเลยนี่นา ถ้าไม่ว่าจะขอกันมาจะนิดนึง ก็ปากมันว่างเลยจะโทรมาบอกคิดถึงกัน ถ้าเธอยังคิดถึงฉันฉันก็อยากไปรู้บ้างเธอ ก็ปากมันว่างมากเกินไปกว่าที่เราไม่เจอ ใครมาจ้องแจ้เธอ แต่อย่าเพิ่งมายิ้มให้ใคร
What you doing? What you doing? Where you at? Where you at? Oh, you got plans. You got plans. Don't say that. Shut your trap. I'm sipping wine. Sip, sip. In a robe. Trip, trip. I look too good. Look too good to be alone.